สวัสดีค่ะ มีข่าวดีช่วงเทศกาลสงกรานต์มาฝาก ทางด่วนมอเตอร์เวย์ฟรี 5 วัน ช่วงสงกรานต์ปี 2568 มีเส้นไหนบ้างเช็คเลย คณะรัฐมนตรีเคาะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ 4 เส้นทางช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 เมษายน 2568 รวมทั้งสิ้น 5 วันมีเส้นไหนบ้างเช็คเลย ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 มีวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 12 ถึง 6 เมษายน 2568 รวม 5 วัน โดยคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรติดขัดบนเส้นทางเข้าและออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบการยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ทางหลวงพิเศษ มอเตอร์เวย์ และทางด่วนพิเศษรวม 4 เส้นทางภายในระยะที่กำหนดดังนี้ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอินบางพลี ตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 สายกรุงเทพมหานครบ้านฉางรวมทั้งแยกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 34 บางวัว ทางแยกเข้าชลบุรีทางแยกเข้าท่าเรือแหลมฉบังทางแยกเข้าพัทยา และตอนบ้านหนองปรือบ้านฉางรวมทั้งทางแยกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 บ้านอำเภอ ทางพิเศษบูรพาวิถี ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ ทั้งนี้การเว้นค่าผ่านทางดังกล่าวตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 ไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 5 วันเต็ม ใครมี plan ที่จะเดินทางนำข้อมูลนี้ไปประกอบการเดินทางของคุณได้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ